เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมอีกครั้ง Dear-zero-one และมีน เพื่อนผมอีกครั้งกับเกม Terraria thorium mod วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ผมขอดูแป๊บหนึ่ง โอเคเรามาตีบอส Star Sculptor ดีกว่านะครับ ถ้าถามว่าทำไมตัวนี้ไม่มีคำเปิดตัว ผมคิดไม่ออก เข้าใจปะไม่รู้ประวัติด้วย เอาเป็นว่า ขอตัวไปสร้างสนามแล้วไปสู้กับมันดีกว่า <coughs> โอเค คือตอนนี้พวกผมทำการเอ่อสร้างสนามเสร็จแล้ว แล้วก็สู้กับมันไปแล้วนะ แต่ถามว่าชนะไหม ไม่พอดี footage หายแต่ไม่เป็นไร แต่สุดท้ายก็ไม่ชนะอยู่ดี เออฮะ แล้วผมก็ได้ของใหม่มาเป็นเอ่อผ้าพันคอของหนอน แบบบอสหนอน biome corrupt นะ ไปซื้อของบอสแล้วตีมา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเลยเหรอ โอเคมาเลยแล้วกัน โอเค เรามาสร้างห้องบอสกันดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ห้องวางอ่า relic ของบอส เราทำเสร็จแล้ว ต่อไปก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราก็น่าจะสู้กับบอสตัวต่อไปเลยมั้งนะ แต่แป๊บนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ครับรองเท้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรครับอีกไหม ก่อนไปสู้ Wall of Flesh นะ ต้องเตรียมตัวดีๆหน่อยสิ จริงไหม อ๋อละครับ ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือคนยากจนกำลังหาตังเข้ากระเป๋า และทำไมเซิร์ฟเวอร์กูมัน lag อย่างนี้ฟะ เอาเป็นว่า ผมขอฟาร์มตังสักครู่หนึ่งในระหว่างที่ผมให้เพื่อน ใช่ ใช้แรงงานเพื่อนอยู่ ผมให้มีนอ่า ต่อ เออ ใช่ arena ในนรกอยู่ เพื่อสู้ War Wall of Flesh นะแป๊บแป๊บนะ โอ๊ย lag lag สุดๆ Jesus Christ มัน lag จังวะเฮ้ย นี่เน็ตกาก เอิ่ม ช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่า แป๊บนะ โอเคเอาเป็นว่าตัดไปต่อสู้ War of Flesh เลยแล้วกัน ถ้าไม่มีอะไรนะ อ่าฮะฮะฮะเออเอออะไร อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เพื่อนเพื่อนเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไม War of Flesh ตื่นวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เออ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 อย่ากัดกูอย่ากัดกูอย่ากัดกู Jesus ไปสู้ War of Flesh เฉย What the hell โอเค โอเค มา เราทำการสร้างสนามกันเสร็จแล้ว ต่อไปก็คือการสู้กับ
ผู้ปิดผนึกเหล่าดวงญาณโบราณทั้งหลายไว้ ผู้ที่ปกป้องโลกจากไบโอมปีศาจ และผู้ที่เป็นแกนกลางของโลกใบนี้ นามนั้นคือ
War of Flesh โอ้นั่นเกือบไปแล้วล่ะ ไม่จริงๆไม่เกือบเกือบตายสองรอบเนี่ย ตายไปรอบหนึ่งแล้วโอ้โห ในเอ็ดไม่เห็นโกงเลย เคียวในเอ็ดไม่เห็นโกงเลยโอ้ สายพระนี่มันสายพระจริงๆ เดี๋ยวมันชื่อ healer เออช่างมันคล้ายๆกัน โอเคของก็มีประมาณนี้ กลับบ้านดีกว่ากู โอเคมาก็เหมือนเดิมก็ เรามาทำการทดสอบกันดูมิน อ่าเริ่มจากฉันก่อนอ่า เอ่อน่าจะมีแค่นี้ปะ เออน่าจะเนี้ย ไอ้คาถาเวทสุดมหัศจรรย์ นะ แต่ที่ฉันว้าวก็คือมันตีหมูดูนี่นี่ตีหมูตีหมูนี่ตีหมู ถือว่าค่อนข้างจะสุดยอดเลย นายมีอะไรใหม่บ่ เราน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าวะ เฮ้ยแต่ระยะไกลอยู่นะไอ้เนี่ยสุดเมาส์เลย เอออันนี้ อันนี้ใหม่ป่ะจำไม่ได้ เนี่ยอันนี้อะไรวะ อ๋อจำได้ละ เอ่ออันนี้อ๋ออันนี้คาถาฮิวนี่คาถาฮิว เอ่อฮะ มีป่ะวะ น่าจะไม่เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้ป่ะเออไม่น่าจะมีละนายมีอะไรใหม่ป่ะ เออฮะ แต่ก็แต่แต่ข้าวเย็บ เอ้ย ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ อ่าตีตีตีเข้าไป อืม damage โคตรแรง เยอะโบ อ่าถ้ามีแค่นี้งั้นเรามาปิดคลิปเลยไหม นายคิดว่าไง นายเอ็ดกูแม่งโคตรกระจอกเลยเพื่อนเอ้ย
กดไลค์ กดแชร์ ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ